อ่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะ เรามีข่าวดีมาบอกด้วยสำหรับใครที่อยากไปเที่ยวญี่ปุ่น
ค่ะ ถูกต้องนะคะ เพราะว่าฟิล์มกันรอยโฟกัสเนี่ยเขาใจดีค่ะนี่มีให้ลุ้นไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
จ้ะ
ผมอยากไปญี่ปุ่น
เราไปกันมาแล้วเนาะ
จับจริงแจกจริงกันไปแล้ว ผู้โชคดีทั้ง สิบ คู่สำหรับแคมเปญติดโฟกัสบินลัดฟ้าไป Japan ที่จะพาคุณไปกิน เที่ยวช็อป สัมผัสหิมะที่ฮอกไกโด หก วัน สี่ คืน เราไปพบชมหน้าผู้โชคดีทั้ง สี่ คนสุดท้าย ที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสหิมะกับเรากันเลยดีกว่าครับ
วินาทีแรกครับก็ไม่เชื่อหู นึกว่าตัวเองฝันไปอะครับ ดีใจครับดีใจมากๆ
ลองส่งไปเผื่อไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยมีโชคทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะ ตอนแรกรู้สึกตกใจตื่นเต้นค่ะที่จะได้ไปญี่ปุ่นค่ะ เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
ปกติเคยไปโตเกียวแล้ว แต่ไม่ได้ไปเจอหิมะแบบที่ฮอกไกโดครับ รอบนี้จะชวนคุณแม่ไปครับ อยากให้แม่ไปได้สัมผัสหิมะ
คือเราส่งไปแค่รหัสเดียวเองอะค่ะ ไม่คิดว่าเราจะได้ดีใจมากๆค่ะ ฟิล์มโฟกัสแจกจริง ๆ ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใช้ฟิล์มโฟกัสทุกท่านนะครับที่ได้ส่งรหัสในซองฟิล์มนะฮะเข้ามาร่วมสนุกกับเราเป็นจำนวนมากเลยนะครับหลังจากนี้นะครับก็เตรียมตัวนะฮะให้พร้อมสำหรับผู้โชคดีทุกท่านที่ได้รางวัลไปนะฮะไปสัมผัสความหนาวเย็น แล้วก็กินช็อปอย่างเต็มที่พร้อมกับทางโฟกัสที่ฮอกไกโดนะครับแล้วก็ยังอยากให้ติดตามแคมเปญใหญ่ๆอย่างนี้ของโฟกัสอีกในปีหน้าครับรับรองว่ามีแคมเปญใหญ่ๆให้ร่วมสนุกอีกแน่นอนครับ
สำหรับครั้งหน้าฟิล์มกันรอยโฟกัสจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆ มาให้ร่วมรุ้นกันอีก ติดตามได้ที่ facebook ดอท คอม สแลช โฟกัสฟิล์ม